คุณมิว
ครับ
คุณมั่นใจใช่ไหมว่าคุณจะพูดเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างนะ
ทุกอย่างครับทุกอย่างครับทุกอย่างครับถามมาได้เลยครับ
เออคือคือคุณมิวเอง เป็นเพื่อนกับทางคุณรินใช่ไหม
เหมือนเป็นน้องมากกว่าครับแล้วก็เป็นเด็กอีกคนที่เขาจ้างมาเหมือนมาร์คครับ
คุณก็ทำเอ็นเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว คุณเองก็ทำเอ็นเหรอ
ใช่ครับสิ่งที่มาร์คโดนผมผมก็โดนเหมือนกันครับแต่ผมแค่ไม่ตาย
เฮ้ย เหรอ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะผม คุณคืออีกหนึ่งเด็กเอ็นที่ลินจ้างคุณไป
ใช่ครับ
คู่กับมาร์ค
ใช่ครับ
เหตุของคุณมันเกิดยังไงตั้งแต่แรกเล่าสิ
จริงๆเหตุนี้มันเริ่มต้นคือเป็นทริปที่ผมกับเขาไปเที่ยวสองคนวางแผนไว้ ไปวันที่ยี่สิบหกกุมภาถึงวันที่สิบแปดกุมภาแต่เมื่ออยู่วันที่ยี่สิบห้ากุมภาลินโทรมาหาผม แล้วก็บอกผมว่ามิวเดี๋ยวมีน้องคนหนึ่งไปด้วยซึ่งผมไม่รู้จักแต่ว่าคือมาร์คพอมาเจออีกที แล้วเสร็จทีนี้ก็พอวันที่หกก็มาเจอกันก็เป็นทริปที่ไปเที่ยวกันครับ
คุณเคยไปเที่ยวกับลินมาก่อนไหม
อ๋อบ่อยครับ
บ่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ลินเป็น แอล จี บี ที คิว
ใช่ครับ
โอเคคือคือเรียกไปเนี่ยคือเป็นการไปเรียกไปทำอะไรเรียกไปสังสรรค์ชงเหล้าดื่มเหล้าหรือเป็นปาร์ตี้อะไรยังไง
เป็นปาร์ตี้ยามากกว่าครับปาร์ตี้ยาล้วนๆเลยครับกับลินคนเดียว
อืม
ปาร์ตี้ยา
ยา
ใช่ครับ
ยาอะไรครับ
ยาไอครับที่ลินชอบเล่นครับ
โอเค
โอเคคุณผู้ชมแต่นะครับคุณผู้ชมครับก็ยังคุยถึงเราของน้องมาร์คนะครับเป็นลูกชายของคุณแม่เป็นน้องชายของพี่สาวทั้งสองคนที่มานั่งในรายการโหนกระแสคือน้องทั้งสองคนเนี่ยนะครับร้องขอความเป็นธรรมครับคุณผู้ชมครับว่าตัวมาร์คเองเนี่ยไปเสียชีวิตที่กาญจนบุรีแบบมีเงื่อนงำคือเขาสงสัยเลยครับว่าน้องเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีแฟนเป็นผู้หญิงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไปรับงานธรรมดาน้องเป็นคนเปิดแผ่นแต่พอไปที่นั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ทำให้น้องเนี่ยหายตัวไป เขาเองก็พยายามที่จะตามหานะครับปรากฏว่าตำรวจบอกว่าเจอแล้วน้องเนี่ยจมอยู่ในน้ำนะครับก็เอาร่างขึ้นมาปรากฏว่าสภาพศพของน้องเนี่ยลักษณะคือทางครอบครัวบอกว่ามันไม่เหมือนคนจมน้ำเลยนะตอนนี้รอผลจากนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจอยู่ตอนนี้รอมาเกือบสามเดือนแล้วสองเดือนกว่าเข้าเข้าสู่เดือนที่สามแล้วก็ยังไม่ได้วันนี้พี่แต้มเช็คแล้วบอกว่าออกวันนี้ละเดี๋ยวออกวันนี้ละนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรออกวันนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันว่ามันจะเป็นยังไงกันแล้วกันแต่ที่แน่คุณผู้ชมครับเรื่องมันน่าตกใจฮะคือมันอาจจะมองว่าเอ้าโอเคตัวมาร์คเองอาจจะไป take ยาเองปักเข็มเองสุดท้ายตกน้ำตกท่าเสียชีวิตเองหรือเปล่าเอามันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจได้แบบนั้นถูกไหมฮะถ้าเราจะมองกันแบบนั้นนะแต่ด้วยความสงสัยของครอบครัวฮะจนกระทั่งนำมาถึงสื่อเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีพยานคนหนึ่งฮะและเป็นพยานปากเอกผมใช้คำนี้พยานปากเอกเป็นพยานสำคัญซึ่งรู้เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นบนแพแห่งนี้ครับเมื่อกี้เขาเล่าให้เราฟังไปบ้างแล้วนะบางส่วนคือมิวเนี่ยบอกว่าคนที่เรียกงานนี้เนี่ยบอร์ดงานนี้ก็คือริน นะฮะถามว่ารินเนี่ยกับมิวรู้จักกันได้ยังไงเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเด็กเอ็นเหมือนกันแล้วรินเองเนี่ยก็บอร์ดงานเขาหลายครั้งแล้วนะครับถามว่าบอร์ดงานบอร์ดงานอะไรส่วนใหญ่แล้วบอร์ดไปเพื่อที่จะ ปาร์ตี้ถามปาร์ตี้อะไรกินเหล้าเหรอไม่ใช่ครับปาร์ตี้ยา ล่าสุดเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ประเด็นมันอยู่ที่ว่ารินเองเนี่ยนะตามมิวบอร์ดงานมิวมาก่อนเพื่อที่จะไปเที่ยวกันสองคนตอนแรกนะฮะเป็นแบบนั้นนะครับอยู่ดีๆเนี่ยทางฝั่งของตัวรินเองบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวเรียกอีกคนหนึ่งมา ก็เป็นลูกของคุณแม่เนี่ยแหละครับก็คือมาร์ค ให้ไปที่ไหนครับ
เออไปที่แพกาญจนบุรีครับ
อืม จากนั้นยังไงต่อครับ
ก็เริ่มแต่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ
อืม
ลินมารับผมช่วงประมาณบ่ายสองครับแล้วก็มีมาร์คมานั่งด้วยนั่งรถมาด้วยครับ พอมาถึงปุ๊บเหมือนสภาพสองคนแบบ ดูเหมือนเหนื่อยมากอะเหมือนเขาเจอกันมาก่อนหน้านี้ครับแล้วเขาก็ปาร์ตี้กันต่อครับแล้วก็พอมาพอมาเจอผมเนี่ยเหมือนเขาเหนื่อยกันมากเขาให้เลยให้ผมมาขับรถแทน
อืม
ผมก็เลยขับรถแทนไป
ขับจากไหน
จากกรุงเทพครับ
ไปที่
ไปกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีสามคน
สามคนครับ
โอเคครับ
แล้วก็ไปถึงกาญก็อาจน่าจะค่ำๆครับเกือบค่ำนะครับ ไปถึงก็ butler ก็มาทำอาหารให้ให้ทานอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ทานของทานข้าวเรียบร้อยก็อาบน้ำอาบน้ำ แล้วสามทุ่มก็มาปาร์ตี้ครับ ปาร์ตี้ที่ว่าก็คือดูดพอดเคครับ ดูดพอดเคก่อนครับ
ดูด
พอดเค
ดูดผัก
พอด
พอดอ๋อดูดพอดดูดพอด
พอดเค
ดูดพอดพอดนะพอดนะโอเคอ่าอ่า
พอดเค อ่าโอเคครับ
แต่เป็น K K จะมี
อ่าอ่า
ใช่แล้วพอดูดพอดเคไปสักพักนู่นนี่นั่นเหมือนลินก็เริ่มมีอารมณ์กับมาร์คครับ
อ่าดูดพอดเคนะ ลินเนี่ยนะลินก็อายุเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับ สี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้านะเขาอ๋อสี่สิบเก้านะสี่สิบเก้าเขาเป็น
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้า
แอล จี บี ที คิว นะ
ใช่ครับผม
โอเค หลังจากนั้นเริ่มมีอารมณ์
ใช่อารมณ์อารมณ์แล้วก็แบบเหมือนเขาก็เอายาที่เขาพกมาทั้งพอดเคที่เขาพกมาเองแล้วก็ยาไอครับแล้วก็ทั้งเข็มฉีดยาทุกๆอย่างเขาเอามาเองหมดเลยครับ พอเขามีอารมณ์ปุ๊บเขาก็เหมือนอยากฉีดครับแต่ว่าเขามีเงื่อนไขในการฉีดบอกมาร์คครับเพราะว่ามาร์คเป็นคนที่เขาอยากได้ครับ
ว่ายังไง อืม
เขาก็บอกกับมาร์คว่าถ้าเธอฉีดพี่ให้สองเท่า
ถ้าฉีดให้สองเท่า
ใช่ครับ
โอ้โห
ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมเพิ่งเพิ่งรู้จักมาร์คครับผมก็ไม่รู้ว่ามาร์คเดือดร้อนเรื่องเงินหรืออะไรหรือเปล่าผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือสิ่งที่เขาเล่ากับคุณแม่กับพี่รับฟังได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ณ ตอนนี้ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ได้แล้วนะโอเคคือคืออันนี้มันอาจจะเป็นมุมในข้อเท็จจริงของเขาที่เขาจะเล่าให้ทางคุณแม่กับทางครอบครัวของมาร์คฟังยินดีที่จะฟังนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับเชิญครับ
ครับแล้วก็เหมือนมาเขาก็ลังเลแต่ว่าผมสีหน้าเขาหรือว่าอะไรเงี้ย เหมือนผมรู้สึกว่าแบบไม่ใช่รู้สึกผมเห็นหน้าเขาเลยอะผมคิดว่าเขาแบบไม่ได้อยากฉีดหรือว่าอยากทำอะไรอย่างนี้เลยครับ เพราะจริงๆไอ้ยาพวกเนี้ยผมเห็นตั้งแต่ตอนที่ขาไอ้กลับมาครับไอ้กลับขับมาตอนแรกครับแล้วแวะเซเว่นสุดท้ายเพื่อแวะซื้อเบียร์ซื้อเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วไปหลังรถนะครับเปิดกระโปรงรถมาผมเห็นมีถุงหนึ่งครับที่มันเป็นถุงยาไอซ์โดยเฉพาะเลยซึ่งผมกับมาก็เห็นถุงนั้นอะแล้วก็มองหน้ากันแล้วเราก็เข้าไปในเซเว่นเพื่อไปซื้อเบียร์แล้วก็คุยสองคนแบบ ในฐานะแบบเด็กด้วยกันที่มาทำงานเนี่ยครับเราต้องแบบช่วยกันแบบดูแลกันอย่างเงี้ยผมก็ยังคุยกับมาร์คในเซเว่นแบบ เฮ้ยแบบอย่าฉีดนะแบบมาก็บอกไม่ไม่ฉีดไม่ฉีดแบบไม่ฉีดอย่าฉีดช่วยเราช่วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นข้อตกลงที่เราคุยกันแต่
อืมแสดงว่าตอนที่เขาเอาให้เขายังไม่ยังที่คุณบอกคุณคุณเล่าเล่าย้อนหลังถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คือตอนอันนั้นก่อนที่เขาจะให้ฉีดแต่คุณรู้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาต้องให้ฉีดแน่
ใช่ครับผมรู้อยู่แล้วเพราะเขา
คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเห็นนะคุณรู้แล้วเดี๋ยวเขาต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งฉีดแน่หรืออาจให้คุณฉีดด้วย
ใช่ สองคนเลยสามคนเลยด้วยซ้ำฉีดหมดเลยวันนั้น
มาถึงตัวเขาด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็เลยบอกมาร์คบอกเฮ้ยบอกน้องเอ้ยอย่าไปฉีดนะเว้ยเราต้องช่วยกันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นการที่เราเตรียมกันตั้งแต่แรกนะครับ
โอเค ปรากฏพอไปพอขึ้นแพปุ๊บดูดพอดเคเสร็จปุ๊บมีอารมณ์
ครับ
แล้วบอกมาร์คบอกเอ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเองฉีดนะเดี๋ยวเอาไปอีกสองเท่า
ใช่ครับ
จริงๆแล้วก็คุยกันไว้ก่อนแล้ว
เหมือนเขาเรื่องสองเท่าเขาพูดหน้างานเลยครับ
อ่า
บอกกับมาร์กหน้างานเลยแบบมาร์กก็มีท่าทีลังเลเหมือนไม่อยากจะทำครับเพราะสีหน้าเขาดูไม่ได้อยากจะทำหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็แต่มาร์กก็เหมือนด้วยอะไรก็แล้วแต่แบบผมรู้สึกว่ามาร์กก็ต้องยอมครับเพราะว่าสถานการณ์จริงๆมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมากๆเลยครับ
อืม
เพราะว่าทั้งผมทั้งมาร์กก็คือโดนทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตกลงมาร์ครับงานนั้นไหม
รับครับ
ก็คือให้สองเท่านะ
ใช่ครับมันเหมือนแกบังคับมากกว่าครับเพราะว่ามาร์คอาจจะผมคิดว่ามาร์คน่าจะเดือดร้อนเรื่องเงินก็เลยต้องยอมทำอย่างเงี้ยครับ
โอเค พักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวคืนเวลาให้สถานีก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่องทางโซเชียลนะครับทุกๆช่องทางของโหนกระแสนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าหลังจากที่มาร์ครับที่จะฉีดแล้วให้ตังค์สองเท่า อะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือจริงๆเนี่ยฉีดก็คือวันที่ยี่สิบหกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ยี่สิบหกนะแล้วมาร์กเนี่ยหายไปวันไหนแล้วยี่สิบแปดเนี่ยที่บอกว่าคนหายเนี่ยมาตามหาคนหายทำไมถึงมาตามหายี่สิบแปดถูกไหมฮะคุณคุณจะได้รับข้อความคุณยี่สิบแปดคนหาย
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีเนี้ยยี่สิบหกกลางคืนและยี่สิบเจ็ดทั้งวันอ่ะมันหายไปไหนช่วงเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวคุณเล่าให้ฟังนะ จริงๆแล้วมิวเนี่ยน่าจะเป็นคนที่บอกได้ดีที่สุดถามว่าเพราะอะไรคุณผู้ชมครับคือมิวเนี่ยบอกเลยบอกว่าตัวเองเนี่ยนะฮะเป็นเด็กเอ็นเหมือนกันแล้วก็โดนจ้างจากรินเหมือนกันนะฮะคือตอนแรกคิดว่าจะไปสองคนอยู่ดีๆเนี่ยวันดีคืนดีไปรับเขาปรากฏมีมาร์กเนี่ยนั่งไปด้วยแล้วเชื่อว่ารินกับมาร์กเนี่ยน่าจะมีปาร์ตี้มาก่อนหน้านี้แล้วเพราะดูจากสภาพแล้วทั้งสองคนนั้นเหนื่อยนะฮะพอไปรับเสร็จปรากฏว่าต้องไปที่กาญจนบุรีกันต่อกลายเป็นว่าทางฝั่งมิวเนี่ยครับต้องมีคนขับรถให้พอไปถึงเมืองกาญนะฮะแวะเซเว่นก่อนนะ
สุดท้ายครับ
แวะอ่ะ
เซเว่นสุดท้ายที่ก่อนที่เราข้ามแพครับ
อ่ะ ไม่เป็นไรไปแวะเซเว่นก่อนแล้วกันไปแวะเซเว่นแต่ประเด็นก็คือตอนนั้นนะเขาเห็นแล้วว่ารินเองเนี่ยได้มีการ
เตรียมยา
ขนเอายามานะเป็นยาไอซ์เห็นเข็มเห็นอะไรต่างๆนานาสุดท้ายพอลงไปเซเว่นตัวมิวเนี่ยไปบอกกับทางมาร์คผู้ตายบอกว่าเฮ้ยมาร์คอย่าไปฉีดนะเว้ยถ้าเขาให้ฉีดน่ะเราต้องช่วยกันนะเว้ย อ่ะคุณยืนยันแบบนี้นะ
ยืนยันครับ
อ่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าตกลงกันเรียบร้อยขึ้นแพขึ้นแพเสร็จปุ๊บเขามีการดูดพอตเคกันก่อน ดูดพอตเคกันเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่ารินเนี่ยมีอารมณ์นะอยากได้มาร์คผมขออภัยนะครับอยากได้มาร์ค หลังจากนั้นเนี่ยรินก็เลยมีการว่าจ้างมาร์คบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินเพิ่มสองเท่า เพื่อให้มาร์คเองเนี่ย ปักก็คือฉีดไอซ์เนี่ยเข้าเส้น ตอนแรกมาร์คก็ดูลังเลผมถามนิดนึงคุณรู้ไหมว่ามาร์คเนี่ย ค่างานเขาเท่าไหร่
โอ้อันนี้ผมแบบไม่แน่ใจเลยเพราะเป็นเป็นดีลที่ลินกับมาร์คดีลสองคนนะครับ
แล้วคุณอ่ะ
ของผมก็ได้สี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่า
ใช่ครับ
งานเดียวคืนเดียวหรือไงหรือ
เออทั้งทั้งสามทั้งสามวันครับ
สามวันได้สี่หมื่นกว่า
ครับ
คุณต้องทำอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ผมหน้าที่ก็เหมือนอยู่คอย recheck ความทรงจำเขามากกว่าครับเพราะว่าเวลาคนที่ฉีดอย่างเงี้ยครับความทรงจำมันจะหายไปบางส่วนครับ เหมือนเขาเหมือนคอยอยู่ดูแลเขามากกว่าเพราะว่าคนหลักๆที่เขาโฟกัสก็คือมาร์คครับ
แล้วก็ให้คุณอัพด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เอ่อมีการเอ่อร่วมประเวณีกันไหม
มีครับเพราะเขาบอกว่าให้ผมแบบนัวแบบให้มาร์คกับกับผมมาช่วยกันนัวเขาอย่างเงี้ยครับ
ไม่แล้วตัวคุณเองเนี่ยเคยเคยไปกับเขามาก่อนถูกไหมเขาก็จะจ้างคุณแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้มีสัมพันธ์
อ๋อไม่ครับถ้าเป็นงานอื่นเงี้ยเขาก็แบบจะให้ผมคอยดูอยู่ดูแลเขากับเด็กคนอื่นมากกว่า
อ่ะโอเคคุณคุณไม่ได้บอกว่าตัวคุณเองต้องมีสัมพันธ์กับกับ
เขาทุกครั้งไม่ไม่จำเป็นครับ
แล้วมีไหมเคยมีไหมขอเคยมีไหม
อ๋อเคยครับ
เคยนะโอเคทีเนี้ยไอประเด็นวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นพอมาร์คก็ตรงเขาจะเขาจะเขาจะฉีดใช่ไหมเป็นยังไงครับวันนั้น
ครับ เหมือนเขาก็หันหน้ามาหาผมแบบเหมือนเป็น feel เหมือนที่เรารู้กันอะแบบแบบไม่ฉีดแบบไม่อยากฉีดคือสีหน้าเขาไม่ดีเลยแต่เหมือนเขาก็เมาเมาผักบางส่วนด้วยแล้วลินก็ถือแบบจังหวะนั้นแบบ
อือฮึ
ฉีดให้มาร์กเลยอะครับ
ฮะ
เหมือนจับแขนแล้วก็ฉีดให้เลย
คุณเดี๋ยวนะ การฉีดยาเข้าเส้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับไม่ง่ายขนาดนั้นอืม
ฉีดยาแบบจับอย่างนี้แล้วก็บอกให้มาร์คแบบนิ่งๆมาร์คก็เลยนิ่ง
อืมแต่
แล้วเขาก็ค่อยๆฉีด
อืมเขามีเขาเขาคงเชี่ยวชาญอ่ะเพราะ
คือการฉีดยาเนี่ย
ใช่
ว่าเขา
คือการ
ครับใช่
ใช้อยู่
ฉีดยาเนี่ย
เขาเชี่ยวชาญมากเพราะเขาผสมยาเอง
อ๋อคือไม่ได้บอกว่าจับปุ๊บแล้วปักปักอย่างนี้เลยไม่ใช่นะอ๋อมันเอออันนี้เดี๋ยวฉีดให้เสร็จปุ๊บ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ คือต้องมือนิ่งๆก่อนครับ
นิ่งนะอาจจะฉีดอย่างนี้เป็นคนฉีดให้เอง
จับให้นิ่งนะจับให้นิ่ง
ทุกอย่างหมดเลยผสมยาทุกอย่างเองหมดเลยครับเขาเซียนมากครับ
ทำได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
คือเขาเขาผสมเอง
ครับ
และฉีดให้ไอการฉีดแบบนี้ฉีดได้เพราะว่าบางคนเขาฉีดตนเองยังได้เลย
ใช่ใช่ใช่เขาเคยฉีดตัวเองเลยครับ
อืม
ไอการทำแค่แขนนิ่งก็ถือว่าฉีดได้ละ
อืม
อืมจากนั้นยังไงต่อครับ
พอฉีดมาร์กปุ๊บ มาร์กก็มีแบบอาการแบบเคลิ้มๆลอยๆแต่เป็นดูเป็นการที่เมาเหมือนไม่เมาแต่จริงๆมันเมาครับ
อืม
เขาก็เคลิ้มๆลอยๆแล้วเสร็จนี้ลินก็มาฉีดให้ผมต่อครับ
ไปฉีดให้คุณด้วย
ใช่
แล้วไงต่อ
ก็ฉีดสองคนเสร็จปุ๊บ
แล้วคุณได้สองเท่าไหม
เออผมปกติผมได้เขาบ่อยอยู่แล้วครับ
อืมอ่ะยังไงต่อครับ
แล้วก็เสร็จทีนี้ก็พอฉีดสองคนเสร็จปุ๊บลินก็ให้มาร์คช่วยฉีดให้ลินด้วย แล้วพอฉีดทุกอย่างเรียบร้อยลินก็เริ่มปฏิบัติการก็คือแบบเหมือน พูดได้ใช่ไหมครับ
นะ
ก็คือใช้ปาก ทำอวัยวะเพศให้มาร์คให้แข็งตัวให้ได้
ตกลงนะ ฟังได้ใช่ไหมหรือจะให้ผมข้ามตรงนี้ไปไหม
พูดเลยค่ะ
ข้ามไปเถอะข้ามไปเถอะข้ามตรงนี้ไปเถอะอย่าเลยนะโอเคอ่ะยังไงต่อฮะ
ก็
ข้ามไปเถอะ
เหมือนจะมีแบบเพศสัมพันธ์กับมาร์คหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จบไปครับวันแรกก็จบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ปิดปาร์ตี้นอน
อ่า อืม
แล้วก็วันที่สองก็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 นอนไปนิดนึงเพราะมันนอนไม่หลับอะครับด้วยแบบปริมาณฤทธิ์ยาที่ฉีดไปอย่างเงี้ยครับมันทำให้เรานอนไม่หลับกันแต่วันที่สองทุกคนก็ยังดูปกติก็ยังมีเอจี้ปกติหมดเลย ผมกับมาร์คก็ยังแบบไปขับเจ็ตสกีสองคนไม่มีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ
มาก็ยังขี่เจ็ตสกุลเจ็ตสกีได้หมดใช่ไหม
ใช่ครับทุกอย่างปกติหมดเลยครับเพราะว่าช่วงวันแรกๆที่ฉีดครับเอเนจีมันยังมีอยู่ครับ
อืม
แต่พอช่วงวันที่สองเท่านั้นแหละคือมันเป็นวันนรกแตกครับเพราะว่าเหมือนร่างกายมันสู้สารเคมีไม่ไหวแล้วครับเพราะมันไม่ได้พักผ่อนจริงๆครับ แล้ววันที่สองอะลินก็จับมาร์คฉีดสองเท่าของเมื่อวาน
เฮ้ย
ผมก็โดนสองเท่าครับ
ฉีดสองเท่าอีกเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าวันที่หนึ่งที่จับมาฉีดอะมาร์คไม่แข็งตัวแล้วไม่สามารถมีมีอะไรกับลินได้ครับ วันที่สองก็ต้องฉีดสองเท่าเพื่อให้มาร์คแข็งตัวเพื่อที่จะมีอะไรกับลินได้ ซึ่งผมก็โดนเหมือนกันครับ
จากนั้นยังไงครับ
ก็ ก็ฉีดแล้วก็มาร์คก็ไม่แข็งเหมือนเดิมครับเพราะว่ามาร์คเขาเป็นผู้ชายเขาไม่ได้ชอบ แอล จี บี ที อยู่แล้วครับอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปิดปาร์ตี้ปิดปาร์ตี้ประมาณตีหนึ่ง
นี่คือคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
ใช่ครับ
นะคืนยี่สิบหกหนึ่งเข็มคืนยี่สิบเจ็ดสองเข็ม
คือคืนยี่สิบเจ็ดก็คือเข็มเดียวแต่ว่าเพิ่มปริมาณ
เพิ่มปริมาณอ่าเพิ่มโดสเข้าไปอีก
สองเท่าเลย
อ่าเป็นสองเท่านะคุณรู้ได้ไงครับเชิญฮะ
นิดนึงครับนิดหนึ่งขอนิดเดียวฉีดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ฉีดตอนกี่โมงฮะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดน่าฉีดประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนครับผมจำเวลาคร่าวๆไม่ได้น่าจะประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ ครับ
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ
ใช่ครับผม
โอเค อ่าสองเท่าเลยนะ
สองเท่าครับทั้งผมทั้งมาร์คโดนเหมือนกันเลย
โอเค ไม่ใช่ขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะขึ้นอีกสองเท่านี่คือหมายความว่าจาก
เพิ่มโดส
เพิ่มโดสเนี่ยจากจากหนึ่งเนี่ยไปสองและสามอย่างนี้เลยนะ หรือไปอีกหนึ่งเท่า
หนึ่ง
เท่า
สองคือสมมติวันแรกฉีดสิบวันที่สองเป็นยี่สิบครับ
อ่าก็เพิ่มอีกเท่าหนึ่งอีกหนึ่งเท่าตัวอีกหนึ่งเท่าตัวโอเคฮะยังไงต่อครับหลังจากนั้น
โอเคครับ ขออภัยครับ ก็ผมก็เป็นคนบอกทุกคนว่าให้ปิดปาร์ตี้เพราะว่าเราไม่ได้นอนมาสามวันแล้ว
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องขับรถกลับกรุงเทพเดี๋ยวมันไม่ไหวอะไรอย่างนี้
พรุ่งนี้คือยี่สิบแปด
ใช่ครับ
ครับ
เลิกปาร์ตี้วันที่สิบแปดประมาณตีหนึ่งกว่าๆครับแล้วก็ทุกคนก็แย่งกับอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็มานอนมานอนทุกคนก็มานอนกันหมดเลยอย่างเงี้ย แล้วมาก็นอนเตียงเสริมผมนอนเตียงใหญ่กับลิน แต่ผมกับลินแบบเหมือนมีเรื่องต้องคุยกันครับเพราะว่าเราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยธุรกิจอะไรเงี้ยแบบทำนู่นทำนี่ด้วยกัน
คุณทำอะไรธุรกิจ
ก็ก็ทำโฮมสเตย์ด้วยกันครับ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเขาจะเป็นนายทุนให้ผมลงทุนอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ส่วนมาก็นอนเล่นโทรศัพท์แต่ว่าจริงๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่น่ากลัวมากอยู่ๆ
อืม
แบบมาร์คก็ลุกขึ้นมาครับมันมีสัญญาณที่บอกมาแล้ว แต่ว่าผมอาจผมกับลินอาจจะไม่ใส่ใจมากพอครับ
สัญญาณอะไร
คืออยู่มาร์คก็ลุกขึ้นมากลางห้องครับ แล้วก็ถามแบบ ถามลินว่าแบบ พี่ลินเรามากี่คน แบบอย่างเงี้ยผมก็ตกใจแบบ แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่ลินทุกคนก็คือแบบงงแบบในห้องหมดเลย ลินก็เลยตอบมาร์คไปใช่ว่าแล้วก็มาสามคนไงแล้วสักพักมาร์คก็ ฟังแล้วก็กลับไปนอนที่เดิม แล้วก็เหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยครับเหมือนเขากลับมาเป็นปกติครับแต่เมื่อกี้ผมมองออกว่าเขาหลอนนะครับ
อืม
ใช่แล้วประมาณสักตีหนึ่งห้าสิบอ่ะเหมือนผมกับลินคุยกันในเตียงแล้วแบบมันเสียงดังก็เหมือนรบกวนมาร์คเขาจะให้มาร์คนอนหลับพักผ่อนแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็หันไปคุยกับมาร์คครั้งสุดท้าย ว่าเออมาร์คนอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยมาร์คก็ตอบผมปกติว่าแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากเมื่อกี้ครับว่าแบบ เออเดี๋ยวนอนแล้วเล่นโทรศัพท์แป๊บนึงเดี๋ยวนอนแล้วอะไรเงี้ยง่วงง่วงแล้วอะไรเงี้ยผมว่าเออเออเดี๋ยวออกไปคุยงานกับลินก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายว่าผมเอาทิ้งผมกับลินอ่ะก็ให้มาร์คนอนพักผ่อนในห้องนอน แล้วผมก็ออกไปคุยงานกับลินข้างนอกสองคนนึงครับ
อืม
แล้วคุยงานจนแบบถึงตีห้าครึ่งครับ แล้วก็ผมก็เป็นคนหยิบโทรศัพท์มาดูมาดูแบบนาฬิกาเองว่าตีห้าครึ่งลินก็เห็นโทรศัพท์ผมแบบ เอ้ยมันตีห้าครึ่งนี่หว่ามันจะช้าแล้วแบบเรากลับบ้านเอ้ยเรากลับห้องไปนอนดีกว่าอย่างนี้ เราก็เดินกลับห้องกลับห้องไปนอนแต่ว่าจังหวะที่กลับห้องไปนอนนะครับลินเข้าห้องนอนไปก่อนผมประมาณสักสามนาทีนาทีอย่างเงี้ยครับเพราะผมแวะเข้าห้องครัวก่อนนะครับ
อืม
เพราะผมหิว
อืม
แล้วก็อยู่ๆแบบประมาณสักสามสี่นาทีไม่เกินนี้ครับผมคิดว่านะอยู่ๆวิ่งก็ลินก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาหาผมแบบ มิวมิวมิวแบบมาร์คหายไปไหนผมก็ตกใจเลยเงี้ยกำลังแบบ แบบคุยแบบพวกขนมกินอย่างนี้เลยผมก็รีบทิ้งของก็วิ่งตามหามาร์คทั่วแพครับพอดีแพมันใหญ่มากๆเลยครับ
ผมขอภาพแพหน่อยนะครับ ขอภาพที่จุดอ่ะนี่คือแพนี้นะ
ใช่ครับมันใหญ่มาก